สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวติดตั้งระบบแอร์รถไถครับผม 6610 ครับ อันนี้ลูกค้าเขาต้องการเป็นคอมเท็กเซลแท้ครับผม คอมกีกี้ครับ ความเย็นจะไวกว่า 508 หน่อยครับ เราเก็บสายเรียบร้อยครับผม แผงเราก็ปิดเปิดได้เหมือนเดิมครับผม เราล้างได้สบายครับ สามารถเอาน้ำล้างได้เลยครับผม เรามี pressure ตัดน้ำยาให้นะครับ ไว้ป้องกันความเสียหายเวลาน้ำยาแอร์รั่วครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ร้านชัยชนะแอร์ไดนาโมซับไม้แดงยินดีรับใช้ครับผม ทั้งในและนอกสถานที่ครับ วันนี้เรามาชัยภูมิครับผม นอกสถานที่ วิวสวยเลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ